คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งกำลังก้าวหน้า และกำลังจะไปได้ดี ได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่ ดูเหมือนอนาคตจะสดใส ทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่อยู่ดีๆ ความรักเก่าที่เคยทอดทิ้งกลับย้อนมาหลอกหลอน ทั้งในความฝันและในชีวิตจริง เหตุการณ์แบบนี้บางทีอาจเริ่มต้นจากการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ลัคนา ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์นั้น ดาวพฤหัสถือเป็นดาวแห่งครู เป็นดาวที่ดี แต่เมื่อมันโคจรเชื่อมกับจุดกรรมเก่าในพื้นดวง มันก็สามารถเปิดบาดแผลเดิม หรือสะกิดอดีตที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยได้ และยิ่งไปกว่านั้น หากในเวลาเดียวกัน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรถอยหลังในภพวินาศ ภพของสิ่งที่ซ่อนเร้นวิญญาณและกรรมเก่า ผลกระทบยิ่งชัดขึ้น โดยเฉพาะกับคนที่เคยมีบาดแผลเรื่องความรัก หลายคนจะเริ่มมีความฝันแปลกๆซ้ำๆ ฝันถึงคนรักเก่าที่มาทวงคำมั่นสัญญา ฝันเห็นผู้หญิงร้องไห้ หรือผู้ชายที่จ้องมองด้วยความเจ็บปวด ในชีวิตจริงก็เริ่มมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เช่น อุบัติเหตุเบาๆ หรือในความรู้สึกนั้น เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยว เศร้า ว้าเหว่ แบบไม่มีเหตุผลชัดเจน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือจังหวะที่พลังของดวงดาวกำลังเปิดประตูให้กรรมเก่า ส่งสัญญาณบางอย่างมาถึงเรา ดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักความสุขในชีวิตคู่ เมื่อโคจรถอยหลังในดวงชะตา อาจแสดงว่าเจ้าชะตายังมีพันธะทางจิตวิญญาณ หรือความผูกพันทางอารมณ์ที่ยังไม่คลี่คลาย เมื่อผูกกับภพวินาศ ภพของสิ่งที่ซ่อนเร้นวิญญาณ ความฝันและกรรมเก่า ก็อาจทำให้เหตุการณ์ในปัจจุบันเกิดขึ้นเพื่อตอกย้ำหรือปลดล็อกนั่นเอง ในทางพุทธศาสนาและโหราศาสตร์ หากกรรมเก่ายังค้างอยู่สิ่งที่ทำได้คือ การรับรู้และปรับสมดุล เช่น การอุทิศบุญให้ผู้ที่เราผูกเวร การไถ่ชีวิตสัตว์ หรือตั้งจิตอโหสิกรรมในวันพระ และเมื่อดาวเดินต่อไปชีวิตก็จะค่อยๆเบาลง เพราะกรรมไม่ได้มีไว้ให้เรากลัว แต่มีไว้ให้เราเรียนรู้และข้ามผ่าน คุณกำลังเผชิญอะไรซ้ำๆอยู่หรือเปล่า บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจเป็นกรรมเก่าที่มาทวงความเข้าใจในกรรมปัจจุบันก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ